สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับช่อง Ford ปังปุริเย่นะครับผมเบียร์หนึ่งชายนะครับที่ปรึกษาการขายรถยนต์ Ford นะครับผมสาขาปทุมธานีนะครับวันนี้นะครับเป็นการส่งมอบต่างจังหวัดนะครับที่ ภาคเหนือนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปชม Ranger XLT Auto นะครับมีการตกแต่งเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมตอนนี้ผมอยู่หน้ารถยนต์ Ford Ranger XLT สี่ประตูนะครับเกียร์ออโต้นะครับผมเป็นรุ่นท็อปสุดของเครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตรนะครับหนึ่งร้อยหกสิบแรงม้าแรงบิดที่สามร้อยแปดสิบห้านิวตันเมตรนะครับผม วันนี้นะครับสายที่ชอบตกแต่งนะครับต้องดูคันนี้เลยนะครับผมเป็นการตกแต่ง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Wide Body นะครับ จะตกแต่งอะไรเพิ่มเติมกันบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ด้านหน้านะครับเบียร์เปลี่ยนกระจังหน้าชายกันชนด้านล่างใหม่นะครับผมจับชุดเดิมของตัวรถเดิมนะครับออกไปเลยนะครับแล้วก็จับชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Wide Body นะครับมาใส่นะครับผม ก็จะเป็นกระจังหน้าสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับผม แล้วก็มีฟอนต์ภาษาอังกฤษดำด้านแบบนี้นะครับผมพร้อมกับไฟ แอล อี ดี สามจุดบนหน้ากระจังเพิ่มความโดดเด่นในช่วงเวลากลางคืนนะครับผม ชายกันชนด้านล่างเนี่ยสามารถเลือกทำสีได้นะครับก็เป็นสีบรอนซ์หรือว่าสีดำก็ได้แล้วแต่ความชอบของคุณผู้ชมหรือคุณลูกค้าเลยนะครับผม แล้วก็ไฟหน้านะครับเราใช้โคมเดิมนะครับผมอัปเกรดใหม่นะครับเป็นครีบฉลามมัดแตงนะครับสามขีด พร้อมกับทำไฟ daylight นะครับผมแล้วก็ครอบวงแหวนโปรเจคเตอร์นะครับผม พอเวลาเปิดไฟเลี้ยวก็จะเป็นสเต็ปไฟเลี้ยวแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ ชายกันชนด้านล่างตรงตำแหน่งไฟตัดหมอกนะครับเราเปลี่ยนเป็นไฟ แอล อี ดี ห้าจุดนะครับ ก็จะเหมือนกับตัว Wide Body Kit ตัว เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นอกเลยนะครับไฟตัดหมอกตัวล่างนะครับเป็น แอล อี ดี ห้าจุดนะ แล้วก็ ที่ผมแจ้งว่าเป็น Wide Body คือเราเพิ่มขนาด body นะครับให้ใหญ่ขึ้นนะครับตรงนี้นะครับผม จะเหมือนกระบะ full size นะครับเหมือน Ford Ranger Raptor เลยนะครับผม ออกมาเป็นอเมริกันสไตล์แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ใส่ล้อแม็กนะครับขอบยี่สิบนิ้วนะครับผมเป็นออฟเซ็ตลึก ลบสี่สิบสี่นะครับผม ก็จะล้นออกมาจาก ซุ้มล้อนิดเดียวนะครับสวยงามเป็นทรงอเมริกันนะครับผม เป็นล้อออฟโรดนะครับผมรัดด้วยยางโอตานินะครับเบอร์ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นิ้วนะครับ เป็นยาง เอ ที All Terrain นะครับก็สามารถวิ่งได้ทุกสภาพผิวถนนเลยนะ แล้วก็ยกข้างหน้าเพิ่มสองนิ้วนะครับ เปลี่ยนปีกนกปรับองศานะครับผมเป็นของ Profender ให้ด้วยนะครับ ด้านข้างนะครับผม ติดฟิล์มเซรามิกนะครับผมกันสาดข้างนะครับกันลมกันฝนนะครับผมแล้วก็เบ้ารองกันมือนะครับ ด้านหลังนะครับชุด wide body ของเราก็ พอเวลาองศาล้อไม่ได้เลี้ยวเหมือนด้านหน้าใช่ไหมครับเราก็ติดทับไปเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับตรงตัวฝาถังน้ำมันของเราจะเป็นสองชั้นนะครับผมเป็นชุด wide body ก่อนนะครับแล้วก็เป็น body เดิมของเขานะครับบอกเด็กปั๊มได้เลยนะครับ ด้านหลังเราก็ยกเพิ่มสองนิ้วด้วยนะครับ ด้านท้ายเนี่ยฝากระบะท้ายก่อนเลยนะครับผมข้างบนเนี่ยทำเป็นสปอยเลอร์ให้ด้วยนะครับผม แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ชุดครอบฝาท้ายนะครับ เพิ่มมิติ ด้านหลังให้เท่ากับตัวชุด wide body นะครับผม ใส่ฟอนต์ฟอร์ดสีดำนะครับผมแล้วก็ตัดพื้น สีเดียวกับตัวรถสีขาวแบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็ไฟท้ายนะครับเป็นแบบ วีแลน นะครับผม ไฟเบรกไฟถอยไฟเลี้ยวให้ครบเลยนะครับผมกันชนท้ายเหล็กนะครับผมแบรนด์คิงนะครับพร้อมห่วงลากจูงนะครับผม แล้วก็จับเซ็นเซอร์ของตัวกันชนเดิมมาใส่ ที่กันชนใหม่เลยนะครับ มิติรอบๆคันนะครับผม สไตล์อเมริกัน clean clean แบบนี้เลยนะครับ ระบบเบรกนะครับเป็น ดิสและ drum นะครับหน้าดิสหลัง drum นะครับผมมีระบบ เอ บี เอส นะครับ อี บี ดี กระจายแรงเบรกมีครบเลยนะครับ มี อี เอส พี ป้องกันการหมุนด้วยนะครับผมแล้วก็ อาร์ เอ็ม ลดความเสี่ยงจากการพลิกคว่ำนะครับผม นี่ครับผม อี เอส พี ตัวนี้นะครับผม เป็นควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวการการลื่นไถลนะครับผมทำงานควบคู่กับระบบ อาร์ เอ็ม นะครับลดความเสี่ยงจากการพลิกคว่ำให้ด้วยนะครับผม เป็นเบาะหนังนะครับผมเดินตะเข็บ สีเทานะครับผม พวงมาลัยหุ้มหนังนะครับผมแล้วก็ มีระบบ ควบคุมความเร็วคงที่นะครับก็ เป็น cruise control นะครับเวลาเดินทางไกลๆก็สามารถใช้งานนะครับลดอาการเมื่อยล้าเวลาขับขี่ด้วยนะครับ เกียร์เป็นอัตโนมัตินะครับหก speed สามารถเล่นเกียร์ manual ได้ด้วยนะครับ พอดันมาตำแหน่งดีแล้วก็ผลักเข้าหาตัวนะครับเห็นไหมครับเป็นตัว S ลบบวกก็สามารถเล่นได้เลย หน้าจอเป็น sync แปดนิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto นะครับผม มีระบบช่วยโทรฉุกเฉินด้วยนะครับ เราเชื่อมต่อโทรศัพท์ผ่านบลูทูธใช่ไหมครับผม เกิดมีเหตุนะครับผม Airbag แตกหรือว่าระบบตัดจ่ายน้ำมันทำงานนะครับผม เขาจะโทรไปที่ศูนย์ช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับหนึ่งหกหกเก้านะครับ ถ้าเราตอบโต้ไม่ได้นะครับเขาก็จะส่งคนมาในพิกัดรถนะครับ เพื่อจะมาดูแลความปลอดภัยของเรานะครับผมเขาจะส่งพิกัดรถของเราไปหากับศูนย์ช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ พวงมาลัยเป็นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแปรผันตามความเร็ว นะครับผมใช้งานง่ายมากๆเลยครับผม ราคา เก้าแสนสองพัน บาทนะครับผมที่เห็นทั้งหมดก็เป็นโปรโมชั่นนะครับสำหรับคนอยากแต่งรถนะครับในสไตล์อเมริกันแบบนี้นะครับไม่ต้องควักเงินค่าชุดแต่งนะครับผมเพิ่มนะ ทางเราดูแลให้นะครับจ่ายเพียงเงินดาวน์เริ่มต้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็รับชุดแต่งแบบนี้ได้เลยนะครับผม สำหรับ ลูกค้าท่านไหนหรือคุณผู้ชมท่านไหนนะครับต้องการโปรโมชั่นตัวอื่นหรือว่า อยากได้โปรโมชั่นที่ใช้เงินน้อยนะครับผมตกแต่งอีกอย่างหนึ่งอีกแบบหนึ่งก็ได้นะครับผม แต่ถ้าสำหรับคนที่ชอบตกแต่ง สไตล์อเมริกันแบบนี้นะครับไม่ต้องหาร้านตกแต่งเอง ดิวชุดแต่ง wide body เองดิวชุดแต่งล้อเองอย่างเงี้ยมันก็ จะวุ่นวายใช่ไหมครับของเรายินดี ดูแลให้ครบจบเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งข้อมูลการติดต่อไว้ให้กับ คุณลูกค้าหรือคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมขออนุญาตคุณออฟนะครับคุณออฟครับซื้อรถกับเบียร์เจอทางไหนครับผม
ครับ เอ่อ เจอทางเฟซบุ๊กครับ
Facebook นะครับเนาะแล้วก็ ของเบียร์เนี่ยเป็นการโอนเข้าบัญชีบริษัทอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อครับผมขอบคุณมากนะครับแล้วก็การทำไฟแนนซ์การทำสัญญาเนี่ยเบียร์ทำให้ถึงที่เลยไหมครับ
ครับผม ถึงที่เลยครับ
ครับผมง่ายดายใช่ไหมครับคุณออฟ
ครับผม ง่ายครับ
ปลอดภัยใช่ไหมครับ
ปลอดภัยครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ครับผมแล้วก็ ของแถมได้ได้ตามตกลงใช่ไหมครับคุณออฟ
ใช่ครับ ได้ตามตกลงครับ
ครับผมก็ขอให้คุณออฟเอารถคันนี้ไปขนเงินขนทองนะครับผม
ครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ครับ
ปังปุริเย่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 ปังปุริเย่เย่เย่ สวัสดีครับถ้าคุณอยากได้รถยนต์ฟอร์ดใจเย็นๆไม่ต้องกังวลแค่ทักมาคุยกับเราก่อนเราปังปุริเย่บายทีมงานลูกมีฟอร์ดขายรถออนไลน์มาสิบปีปลอดภัยกับพี่ไม่มีหลอก ปังปุริเย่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 ปังปุริเย่เย่เย่